ครับจากสถานการณ์ช้างนะครับ ออกไปทำลายพืชผลการเกษตรของราษฎรในพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลแก่งดินสอซึ่งก็มีเครือข่ายนะครับเครือข่ายของตำบลแก่งดินสอและตำบลทุ่งโพจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเครือข่ายตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลนะครับคอยดูแลชุมชน ซึ่งได้รับการเราเรียกว่าจ่ายค่าตอบแทนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วค่าตอบแทนมันไม่สูงนะครับแต่ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็จะได้ดูแล ความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนเนี่ย ก็ถือว่า ได้มามอบสิ่งของนะฮะได้มามอบสิ่งของที่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องใช้นะครับ แล้วก็ ส่วนสถานการณ์นะฮะสถานการณ์การ ทำลายพืชผลเนี่ยทุกแห่งนะฮะทุกที่เนี่ยก็ถือว่ามีความรุนแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ทุกตำบลนะฮะแต่เพียงแต่ว่าแต่ละที่เนี่ย มีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะอย่างกรณีที่ตำบลจระเข้หินเนี่ย ซึ่งมักจะออกเป็นข่าวว่าช้างนะฮะได้ รวมโขลงเป็นจำนวนมากนะฮะจริงๆเราก็ตรวจสอบแล้วมีการรวมโขลงจริงฮะเกือบ100ตัวนะฮะ แล้วก็มีบางครั้งนับได้เกิน80ตัวด้วยซ้ำนะฮะก็เราได้ดำเนินการผลักดันให้ลงจากช่องเขาขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จ 100% นะนั่นหมายความว่ามันจะมีโขลงอยู่โขลงเล็กๆนะฮะโขลงหนึ่งประมาณมันก็ไม่เล็กนะฮะ20กว่าตัวเนี่ยเขาแยกออกไปก่อน นะฮะส่วนที่เหลือนะฮะเราทำการผลักดันลงจากช่องเขาขาดแล้ว ก็อาจจะมีข่าวที่ช้าไปนิดนึงครับว่าเรายังทำไม่สำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับครับว่าการดำเนินงานผลักดันช้างที่ตำบลจระเข้หินเนี่ยมันยากจริงๆเพราะหนึ่งสภาพภูมิประเทศนะสอง ความเขาเรียกว่าความเชื้อเชิญของอาหารที่ช้างออกไป เพราะว่าบริเวณนั้นเป็นไร่อ้อยทั้งนั้นเลย แล้วก็อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาล นะสังเกตว่าถ้าช้างจำนวนเยอะขนาดนี้ออกไปทำลาย ออกไปกินอ้อยอย่างเงี้ยแต่ละคืนเนี่ยค่าเสียหายจะสูงเพราะอะไรเพราะอ้อย ปัจจุบันเนี่ยราคาอ้อยมันเพิ่มขึ้นสูงนะฮะยิ่งอ้อยสดก็ยิ่งเป็นอ้อยที่มีราคาสูงกว่าอ้อยที่เขาเมื่อก่อนเขาใช้การเผานะครับ ดังนั้นตอนนี้นะก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก20ตัวนะเราก็ให้เครือข่ายให้ทีมงานช้างป่าทับลานทางฝั่งจระเข้หินเนี่ยคอยติดตามก่อนนะตอนนี้เราจะไม่ผลักดันแบบเจอปุ๊บผลักดันปั๊บเจอปุ๊บผลักดันปั๊บเราต้องติดตามดูว่าเขา มากินที่ไหนนะเขากลับไปนอนที่ไหน แล้วทำยังไงจะให้ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วจึงทำการผลักดัน นะฮะการผลักดันก็เดี๋ยวนี้ เราพบแล้วฮะว่าถ้าเราเลือกช่วงเวลาที่ดีนะฮะช่วงเวลาที่ เขายังไม่ง่วงนอนเมื่อก่อนมีนะฮะมีการผลักดันทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยมันผิดช่วงเวลา ถ้าเกิดเราผลักดันในช่วงที่เขากำลังจะเดินไปนอน นะฮะ ช่วงที่เขากินอิ่มแล้วนะลูกๆนะเพราะช้างโขลงเนี่ยเป็นช้างที่ มี ลูกน้อยอยู่เยอะนะเพราะฉะนั้นเขามีความต้องการให้ลูกเขาได้กินนะเราจะรอให้เขาอิ่มแล้วก็เดินกลับไปนอนทีนี้เราก็จะเดินตามเพื่อผลักดันเขาให้เข้าป่าเลย แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการผลักดันเนี่ยบางครั้งการใช้เสียงดังในลักษณะที่แบบทำให้เขาตกใจเนี่ยกลับเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีนะฮะเพราะว่าเรื่องการใช้ลูกประทัดเรื่องอะไรพวกนี้หนึ่งทั้งเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่และสองเนี่ยมันควบคุมทิศทางของช้างได้ยากนะและที่สำคัญสามก็คือทำให้ช้างตกใจนะฮะการที่เขาจะไปในทิศทางที่เราต้องการบางครั้งเขาแว้งกลับซะเอาอย่างนั้นเลย แล้วก็ทำให้เขาแตกโขลงด้วย นะครับดังนั้นการใช้วิธีการนุ่มนวลใจเย็นๆค่อยๆเดินผลักดันโดยใช้เสียงคนหรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ทำให้เกิดเสียงในลักษณะให้ตกใจเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ ก็ยัง เดินหน้าแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับเพราะเรามีพี่ๆน้องๆเครือข่ายพี่ๆน้องๆทีมช้างป่าทับลานพร้อมที่จะพยายามดูแล ความเดือดร้อน นะครับแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป
สู้ไหมคะทุกคน
สู้